ก้มลงหมอบกราบกลางหว่างขาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ กลับมาอยู่กับดิฉันนะคะ CRBoss Stark กับเกม Horizon Zero Dawn ค่ะ มาแล้วนะคะ part ที่แล้วสนุกมากคุณผู้ชมค่ะ เราไปปราบโจรใจซามนะคะ แต่ part นี้จะมาล่าสัตว์ใหญ่ค่ะ <laughs> ไม่รู้ใครจะโดนล่ากันแน่นะคุณผู้ชมค่ะ นี้ค่ะ เรามาถึงถิ่นนางนะคะ ถิ่นของซอทูธค่ะ มีความร้ายกาจมากคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนมาใช้ธนูไฟดีกว่าเนาะ และต้องวางกับดักค่ะ คือจะบอกว่าสิ่งที่ดิฉันชอบเกี่ยวกับเกมนี้เนี่ย มันเหมือนเป็นการรวมอารยธรรมนะคุณผู้ชม ระหว่างยุคหินเก่ากับยุคปัจจุบันที่มีเทคโนโลยีเครื่องจักรอะค่ะ โอ เอามาวางกันไว้แบบลงตัวมากนะคะ ไม่น่าเชื่อว่านางจะอยู่ร่วมกันได้นะคะ อ่ะวางกับดักก่อนค่ะ ต้องใช้กับดักช่วยคุณผู้ชมไม่อย่างนั้นแหกนะคะ โอเคค่ะ ได้ละประมาณนี้เนาะ พร้อมไหมพร้อมไหม aloy พร้อมแล้วนะจ๊ะ เฮ้ยมันมีอีนี่อ่ะ Watcher อ่ะคุณผู้ชมเห็นไหมอีตัวเล็กอ่ะต้องจัดการก่อน ตัวเสือกค่ะ <laughs> เออตายไปละดี สมนะคะ อ่ะซอทูธมาไหมลูก เผาเลยค่ะ เผาเลยค่ะ มาละมาละ มาเลยมาเลยมาเลยล่อมันมาล่อมันมา มาเลยค่ะ มาเลยค่ะล่อมันมาก่อน หลบค่ะ ลงมาไหมลูกมีกับดักนะ โอเคค่ะว้ายตายแล้ว หูกระโดดข้ามกับดัก โปรไปอีกอีนี่ โปรซอทูธอุ้ยนกอะคุณผู้ชมนกมันมาแจมอะอีบ้า งานยากอีกละ แป๊บนะคะ ซอทูธตายไปหนึ่งแล้วค่ะ โดนกับดักเราไป แต่ตอนนี้งานยากเพราะมีนกคุณผู้ชมค่ะ อ่ะซอทูธตายไปอีกหนึ่งนะคะสม โอเคค่ะ คือถ้าไม่วางกับดักมันโหดมากนะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้ขอฆ่าอีนกก่อนค่ะ แบบยุ่งตลอดเลย คือนางทำไมคะ นางมายุ่งอะไรดิฉันเนี่ย น้ำแข็งไปอีกนะคะ ควีนเมยหรือเปล่า <laughs> ควีนเมยพ่นน้ำแข็ง ยิงก็ไม่ค่อยจะโดนอ่ะคุณผู้ชมมันยิงยากอ่ะมันอยู่บนฟ้า เกลียดมากเลยค่ะบอกเลยอีนกเนี่ย ไปค่ะสม ระเบิดซะ ตายไปซะสวยๆแก เล่นกับใครไม่เล่น ว้ายตายแล้ว นกโฉบนะคะ นกโฉบ นกบินโฉบ โดนไปหนึ่ง โดนไปหนึ่ง โอเคค่ะ อุ้ยตาย อุ้ยตาย <laughs> สติสเตอร์ไม่ค่อยมีนะคะ I have สติหน่อยโลก โอเคค่ะโดนกับดักอีบ้าสมอยู่บนฟ้าดีๆไม่ชอบนะคะลงมาโดนกับดักเอง เฮ้ยอยู่นิ่งๆหล่อนอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอุ้ยตาย คือนางแบบนางอยู่ไม่นิ่งไงคุณผู้ชม ไปค่ะระวังระวัง ไปค่ะสู้กันจนกลางค่ำกลางคืนแล้วนะคะ โดนโดนโดนแล้วแหละโดนแล้วแหละ โดนแล้วแหละตายซะยังไม่หมดยังไม่หมดยังฟ้องอยู่ว่ามีนะคะ นี่ไงเดี๋ยวนางบินมารอแป๊บหนึ่งค่ะอีนี่ หรือว่านางจะไม่สู้แล้วเก็บของก่อนละกัน <laughs> ฉันมาสู้ซอทูธนะเธอแล้วอีนกนี้มาแจมเฉยคุณผู้ชมเกลียดมาก แล้วประเด็นคือเล็งนางยากคุณผู้ชมเพราะว่านางอยู่ไม่นิ่งแล้วนางอยู่บนฟ้าอีกโดยปกติพวกตัวบนดินก็เล็งไม่ค่อยจะโดนแล้วนะคะอีนี่ยังบินไปบินมาเหาะเหินเดินอากาศได้อีกเออ เก็บของค่ะ จะมาอีกไหมไม่มาแล้วนะอ่ะถ้าไม่มาแสดงว่าเรียบร้อยโรงเรียนจีนค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราเก็บของเสร็จแล้วเราไปล่าตัวอื่นกันต่อนะคะ หลังออกเดินทางมาสักพักนะคะก็เจอตัวที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปดูเนาะว่าเราจะปราบนางได้หรือเปล่า อ่ะมาค่ะย่องก่อนลูก ย่องเบาย่องเบานิดนึง นี่ไงคุณผู้ชม ราเวนเจอร์นะคะน่าจะโหดอยู่อีนี่มีปืนกลค่ะ ต้องหามุมต้องหามุมนะคะแป๊บค่ะ เดี๋ยวดูบริเวณข้างๆด้วยว่ามีตัวอื่นหรือเปล่าอุ้ยมีอ่ะเกือบ ตัวเสือกนะคะ Watcher นี้ตายไปแล้วค่ะอุ้ยตายอุ้ยตายอุ้ยตายตกใจ thunderjaw หูคุณผู้ชม แบบนี้ไม่น่าไหวอ่ะนางอยู่ด้วยกันจำ thunderjaw ได้ใช่ไหมคะไอตอน part แรกเลยอ่ะไอตัวที่ปล่อยเลเซอร์ได้อ่ะ เฮ้ยแล้วนางมาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะใครจะไปสู้ไหวเนี่ย แป๊บค่ะตั้งสติเดี๋ยวเราลองเอา Ravager ให้พังไปก่อนเนาะ ตายละตายละ
How can I learn to override you?
เนี่ยเอาตัวนี้ให้ล้มก่อนคุณผู้ชม
Feeling it's in another cauldron.
แป๊บนะคะ เฮ้ยมันเห็นไหมเนี่ย โอเคค่ะยังไม่เห็นยังไม่เห็นเราใส่เสื้อผ้า stealth ไงคุณผู้ชม ก็เลยพอจะ stealth ได้ เบาๆลูกเบาๆลูก เอาระเบิดเลยอ่ะนางโดนมาชนกับดักเอง สติค่ะสติค่ะนางยังไม่รู้ตัวนางยังไม่รู้ตัว เออชนกับดักไปอีกสติสติ อีนี่ยังไม่รู้ตัวนะคะ <laughs> เรา stealth สูงมากคุณผู้ชม โอเคค่ะ ล้มไหมเนี่ย โอเคตายไปละ สม ต้อง stealth แบบนี้ค่ะ เพราะถ้าไม่ stealth นะคะ มีสิทธิ์แหกบอกเลย ฉันต้องสู้ thunderjaw จริงๆใช่ไหมเนี่ย ต้องกลับมาเจอกับนางอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องดูโดยรอบก่อนคุณผู้ชมว่ามีตัวอะไรบ้าง เนี่ยมันมีตัวแจมเยอะอะค่ะ เรากลัวสู้ไม่ไหวไง คือถ้าจะสู้ก็ต้องปราบไอ้พวกตัวแจมก่อน ซึ่งก็ไม่รู้จะปราบยังไง <laughs> โอเคค่ะ ลองมาคุณผู้ชม แต่คราวนี้เดี๋ยวเราจะสู้ thunderjaw แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบไม่วางกับดักนะ แต่ว่าเราจะใช้เชือกขึงอะค่ะ ลองดูเนาะ อ่ะเก็บของก่อน เราก็ต้องทำลายอาวุธนาง คือ thunderjaw อ่ะคุณผู้ชม นางจะยิงปืนกลกับเลเซอร์ใช่ไหมคะ เราต้องทำลายเกราะตรงนั้นน่ะ เออ ถ้าทำลายได้ก็จะเลิศ เนี่ย อีตรงเนี้ย ไหนลองดูซิทำลายเลยละกัน เออ นั่นน่ะทำลายไปแล้วคุณผู้ชมจริงด้วย รู้หรือยังเนี่ย แป๊บนะคะ โอเคมาละ ทำลายไปแล้วค่ะ อย่างน้อยเราทำลายเครื่องเลเซอร์ไปแล้วนะคะ อู้ตายอู้ตาย หู ใจเย็นไหมซิด ใจเย็นไหมซิด
I have to.
ใจเย็นไหมซิด ใจเย็นค่ะ ล้มลงมา ล้มลงมา ล้มลงมานะคะ อู้ตายแล้วอู้ตายแล้ว ตัวมันใหญ่มากคุณผู้ชมค่ะ อ่ะ อย่าเพิ่งยืน อย่าเพิ่งยืนเธอ ตายแล้วตัวใหญ่มากเลยค่ะ <laughs> อีนี่แบบแอบยิงอยู่ในซอกหลืบคุณผู้ชม เดี๋ยวพาตัวเองหนีแป๊บ อยู่ไหนแล้วคะ เห็นไหมตัวอื่นมากันแล้วคุณผู้ชมขา มันรู้ไงว่ามีการต่อสู้กัน แล้วตัวอื่นที่ว่าเนี่ยคือตัวใหญ่ด้วยนะ ดูดิ ยิงมันมาค่ะ ยิงมันมาค่ะ ไม่ออกไปไม่ออกไป เออ เห็นไหมเห็นไหมรัวกระสุนและอีนี่ ตัวแจมนะ ตัวแจม อุ้ยตายแล้วคุณผู้ชม ยากไปอีก ยากไปอีก หลบก่อน หลบก่อน สู้กันในซอกหลืบนะคะ ระวังค่ะ ชีวิตลำบากมากสู้กันในซอกเนี่ยเธอ อ่ะ ออกมาก่อน ออกมาก่อน อุ้ยออกมาก็เจอ thunderjaw คุณผู้ชมขา โอ๊ย จะเข้าก็เข้าไม่ได้ <laughs> หลายตัวเนี่ย แป๊บนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้สถานการณ์แบบฉุกเฉินเบาๆ ล้มไปละหนึ่ง เฮ้ยสถานการณ์คับขันมากเธอ ไม่รู้จะเข้าหรือจะออก อย่าพึ่งอย่าพึ่ง Watcher ตายซะสม อีตัวนี้ก็ต้องเอาให้ล้มเนี่ย อย่าค่ะ Ravager ค่ะใจเย็นลูก ยิงมันยิงมัน เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ยิงมันเข้าไปลูกเออล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว มาซ้ำก่อนคุณผู้ชมค่ะ โอเคค่ะ ซ้ำอีกซ้ำอีกอุ้ยตายซ้ำไม่ได้นางลุกละ อย่าเพิ่งหนี slow motion ไปอีก เอ้าสลบค่ะเราติดนะคะติดนะคะแป๊บค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะตัวเล็กตัวใหญ่มั่วไปหมดอุ้ยตาย โดนขวิดไปอีก <laughs> แต่ดีนะที่ว่า thunderjaw เรากำจัดเลเซอร์ได้แล้วถ้ายังกำจัดไม่ได้นี้แหกนะคุณผู้ชม อันนี้คือกำจัดไปได้บางส่วนแล้วอะค่ะ มีแหกค่ะงานนี้มีแหกนะคะ ติดค่ะติดค่ะออกมาก่อนลูก ล้มไปอีก อ่ะหนีก่อนลูกเออ หนีออกมาก่อนหนีออกมาก่อน ไปค่ะไปค่ะ กระโดด slow motion เอายิงไม่โดน <laughs> ถ้าอุตส่าห์เท่เออมันต้องโดนแบบนี้แหละ โอเคค่ะสลบไปละหนึ่ง ตอนนี้เหลือ thunderjaw นะคะ thunderjaw ต้องกำจัดอีปืนกลมันด้วยคุณผู้ชม อุ้ยตายหนีไม่ทัน ดูดิตัวแบบใหญ่เวอร์คุณผู้ชมใหญ่เบิ้มไปเลยอ่ะ อ่ะล้มละล้มละ แป๊บนะคะ รีบมาลูกรีบมาลูก เออทำลายตรงนั้นทำลายหน้ามันน่ะ ตรงนั้นนะคะมีปืนต้องทำลายคุณผู้ชม น่าจะหมดแล้วมั้ง อ่ะโอเคค่ะน่าจะได้อยู่ อุ้ยตายเหลือปืนอีกข้างนึงเหรอ พี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆพี่ มาแล้วมาแล้ว ต่อค่ะเชือกต่อขึงต่อลูก โอเคค่ะขึงต่อนะคะ ล้มละล้มละ ไปค่ะ ไปค่ะ อย่าเพิ่งสาย อย่าเพิ่งสายใจเย็นๆ เออ อุ้ยตาย คุณผู้ชมขาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอขึงใหม่ อุ้ยตายกดผิดไปอีกนะคะ สติลูก I have สติค่ะ I have สติค่ะ นั่นน่ะ ปืนมันยังไม่พังเลยอีกด้านนึงอ่ะ นึกว่าพังไปแล้วอีนี่ พังยากพังเย็น หอยเสียบหอยบานมากคุณผู้ชมขา ใจเย็นลูก เออ พังละ พังละ ต้องคราฟธนูอีกนะคะ หลายหน้าที่มากบอกเลย เล่นเกมนี้ไม่ง่ายนะคะ นอกจากจะสู้แล้วต้องแบบคราฟธนูอีกเพราะธนูมันหมด ล้มล้มล้ม ล้ม ล้มไหม อุ้ยกว่าจะล้มคุณผู้ชม อ่ะ ปืนมา ปืนนี้นะคะมาค่ะ อย่างนั้นแหละ เออ ยิงมัน แรงมากคุณผู้ชมปืนนี้ หมดนะคะ ลูกกระสุนปืนหมดละ อ่ะ คราฟต่อ คราฟธนูนะคะ แล้วยิงต่อ อุ้ยตาย ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ เห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะ พอเราสู้แบบไม่วางกับดักอ่ะ มันใช้เวลานานเหมือนกันนะ เพราะกับดักเนี่ยช่วยได้เยอะเลย อุ้ยตาย หลบค่ะ ล้มละ ล้มละ ล้มแล้วนะคะ ล้มแล้วนะคะ เออ มา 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 ไปค่ะ ได้ปืนมาเพิ่ม พัง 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 ปืนหมด ปืนหมด หนีก่อนนะคะ ปืนหมดละ ต่อเลยค่ะ ต่อเลยค่ะ สีสวยลูก ล้ม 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 กระสุนแบบหมดไวมากคุณผู้ชม ไปเลยค่ะ ยิงรัวนะคะ ยิงรัวนะคะ ต้องทำลายพวกเครื่องกลนางอ่ะคุณผู้ชม ถ้าทำลายได้แล้วมันจะแบบสู้ง่ายขึ้น หรือเปล่า
Gonna bring you down!
Bring you down ค่ะ Bring you down ค่ะ หลบก่อนลูก แคทนิสเอเวอร์ดีนของเรานะคะ สู้แหกมากงานนี้ ไม่ยอมแล้วค่ะ ฉันไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไป thunderjaw หยุดได้แล้ว นี่ในรูนี้ลดเยอะมาก ลดไปค่ะ ลดไปค่ะ คราฟธนูไปอีก เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ เวลานางพุ่งมาทีอ่ะ คือสลบไปเลยนะ ดูดิ ระวังค่ะโลกระวังค่ะ ล้มอีกล้มอีก ถ้าสมมุติเราสู้แบบนางไม่ล้มอ่ะสู้ยากมาก โอเคค่ะล้มละ ตายไหม กว่าจะตายคุณผู้ชมค่ะดิฉันจะเป็นลมคือสู้ตั้งแต่กลางคืนจนถึงเช้าอ่ะเออ <laughs> แต่มีความสนุกสนานนะคะมันมากเลยอ่ะโอเคค่ะล้ม thunderjaw ได้แบบสวยๆนะคะเดี๋ยวไปสู้ตัวอื่นกันต่อค่ะ ทุกคนค่ะเราจะมาปิดท้ายนะคะด้วยการสู้กับหนอนดินค่ะนี้เป็น monster ระดับบอสอีกหนึ่งตัวนะคะแล้วประเด็นคือมันมีสองตัวด้วยค่ะขึ้นชื่อว่าหนอนดินเห็นไหมคุณผู้ชมนางผลุบนางโผล่นะคะอีหอย จะสู้ไหวไหมเนี่ยต้องลองค่ะคุณผู้ชมค่ะ เนี่ยความยากคือนางโผล่ขึ้นไปโผล่ขึ้นมาคุณผู้ชมค่ะ โอ้ตายวันนั้นไงเอ้ยโห เป็นไงล่ะคะมาไม่ตั้งตัวเลยอีบ้านี่ เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหม อยู่ๆแบบโผล่มาเฉยเลยอะตกใจหมด ไปค่ะนาน แป๊บนะคะคุณผู้ชมค่ะตายแล้วเมื่อกี้ตกใจจริงค่ะไม่ทันเตรียมตัว แล้วมีสองตัวอีกแน่ ตายละตายละมั่วมากตอนนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่อย่าโผล่ขึ้นมาแถวนี้นะ โอเคค่ะค่อยๆค่อยๆอุ้ยตาย คือแบบไม่รู้จะเอาตัวไหนก่อนเลยคุณผู้ชมขายากมาก หยุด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  โอเคค่ะหลบด้วยหลบด้วย ไปค่ะยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลยหลบโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ถ้าพี่จะโยนหินขนาดนี้นะคะ มาค่ะ ยิงไปลูกยิงไป ยิงไปค่ะ เดี๋ยวทำลายอีนี่ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมทำลายพวกเกราะมันเนาะพวกเครื่องไม้เครื่องมือมันน่ะ ต้องรอนางโผล่ขึ้นมาค่ะ อยู่ไหนแล้วลูก อ่ะมาละ โอเคค่ะ ทำลายพวกอาวุธบางอย่างของนางก่อนอุ้ยตายอุ้ยตาย เออทำลายพวกอาวุธบางอย่างของนางก่อนนะคะจะได้สู้ง่ายขึ้น อยู่ไหนแล้วคะอ่ะมาค่ะมาค่ะพี่ พี่คะพี่คะใจเย็นอุ้ยตายใจเย็นซิด บ้าพลังมากคุณผู้ชมดูมันโยนหินดิ อีนี่คือแบบของจริงเลยค่ะ สู้ก็ยากนะคะ โผล่ไปโผล่มา อ่ะตัวนั้นน่าจะไหว โอเคค่ะทำลายเกราะตัวนี้ต่อ รีบค่ะรีบค่ะ ต้องคราฟธนูอีกนะคะบอกแล้วหลายหน้าที่มากซิด <laughs> aloy aloy ระวังลูก ระวังค่ะระวังค่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนคะซิด ดูเสียงคุณผู้ชมฟังเสียงนางนะน่ากลัวมาก นี่ตัวนี้เกาะยังไม่ค่อยหลุด ดูดิดูดิดูดิ บ้าไปแล้วคุณผู้ชมขา ค่อยๆนะคะค่อยๆหลบไปหลบมาเนาะประมาณนี้แหละ สู้พวกนี้ต้องใจเย็นๆค่ะคุณผู้ชมขาเพราะว่าแบบมันตัวใหญ่ไงเราไม่สามารถปราบมันทีเดียวล้มอะค่ะต้องค่อยๆสู้ นี่หวังว่าจะไม่มีตัวอื่นมาแจมนะอย่าเพิ่งมาแจมตอนนี้นะคะถ้ามาแจมฉันจะโกรธมาก อุ๊ยตาย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ค่อยๆค่ะค่อยๆค่ะอุ๊ยตายแล้ว อ่ะหลบมาหลบมา ดูมันปล่อยหินคุณผู้ชมบ้าหรือเปล่าถามจริงๆ <laughs> ปล่อยอะไรแรงเบอร์นี้คะคือไปเครียดไปเก็บกดที่ไหนมาแล้วมาระบายกับฉันเนี่ย โผล่มานะคะฝั่งก็ไม่ซ้ำกันโผล่ไปโผล่มาไม่ทันละโว้ย โอเคค่ะ อ่ะโผล่มาโผล่มาแก ค่อยๆสู้ค่อยๆสู้ค่อยๆสู้นะคะเธอทำได้เธอทำได้ ถึงแม้แบบจะเจ็บตัวบ้างไม่บ้างอ่ะคุณผู้ชมนี่เจ็บตัวมากเลยเนี่ย ใครจะมาสู้นะคะเตรียมยาอย่างแรงค่ะยาจะไม่พอนะคะ นี่ขนาดเตรียมมานะ อุ๊ยตายแล้ว โอเคโอเคอยู่โอเคอยู่อย่างน้อยเอาตัวหนึ่งให้ล้มก่อนคุณผู้ชมอย่าสิ aloy อีนี่ไปฟันทำไมคะ ถ้าเอาตัวหนึ่งล้มอ่ะน่าจะง่ายขึ้น อย่างน้อยก็ได้โฟกัสที่ตัวเดียวอะค่ะ เนี่ยตัวนี้จะตายแล้วเนี่ย ดีค่ะดีค่ะ aloy ใจเย็นๆอย่าฟันมันลูกหนูฟันมันไม่ได้ลูกหนูต้องยิงธนู อ่ะโอเคค่ะค่อยๆคราฟนะคะ อยู่ไหนละ นี่ตัวนี้จะตาย อุ้ยโอ้ตายหลบก่อนหลบก่อน มันจะตายเราก็จะตายแล้วคุณผู้ชม <laughs> อีหนอนดินนี่โคตรเกลียดเลยฉันเกลียดแกแล้วเนี่ย ไม่อยากจะสุงสิงกับแกละ คืออีตัวเนี้ยคุณผู้ชมขาดิฉันเคยสู้แล้วแบบหู ดิฉันเคยสู้แล้วแบบเอาเชือกขึงอ่ะมันขึงไม่ได้นะคือพอขึงอ่ะนางก็ลงดินก็จบค่ะ อีนี่เมื่อกี้โผล่มาจากไหนเนี่ยดูดิ ฉันสู้กับอีตัวนั้นอยู่โหแบบ อ่ะทำลายเกราะนางต่อ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เหลือตัวเดียวแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าแบบ เลือดเราจะหมดแล้วว่ะ ยาไม่มีแล้วนะคะ ไปค่ะไปค่ะ ไปเออไปไปไป ขอร้องนะอย่าให้มีตัวอื่นมาแจมนะฉันขอแค่นี้แหละ คือแบบถ้ามาแจมฉันจะโกรธมาก อยู่ไหนแล้วคะรู้สึกมันโหดขึ้นน่ะคุณผู้ชมพอเหลือตัวเดียวว่ะ ประมาณว่าแบบเราทำลายเพื่อนนางไง อ่ะหลบออกมาก่อนลูกวิ่งออกมาก่อน ดูดิ มาตรงไหนคะมาตรงไหนคะ อยู่นิ่งไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมถ้าอยู่นิ่งแล้วแบบเห็นไหมดูดิ กระโดดเป็นปลาโลมาเลย อุ้ยตายละ ค่อยๆลูก ใจเย็นๆค่ะ โอเคมาอีกไหมมาอีกไหม อยู่ไหนแล้วคะอ่ะมาละ ไป เกลียดท่าหินเนาะ โยนแม่นอะไรเบอร์นั้นคะ โผล่มาแล้วค่ะโผล่มาแล้วค่ะ อันนี้คือแบบสู้นานมากนะ ประเด็นคือมันมีสองตัวไงคุณผู้ชมถ้ามีตัวเดียวอ่ะน่าจะแบบไหวอยู่ อีนี่แบบโผล่มาสอง ไม่ได้แล้วค่ะ ต้องคราฟยาก่อน เพราะว่ายาเราหมดเกลี้ยง ไม่รู้จะพอไหมเนี่ยเธอ ยาหมดแบบแหกมากเลยนะคะ ถ้าสู้แพ้นี่ฉันจะเสียใจมากนะ ฉันสู้กับเธอมานานมากเลยอีหนอนดิน อุ้ยตายระเบิด ตกใจตกใจ จุดอ่อนนางระเบิดนะคะ โอเคค่ะ ไปไหนแล้วลูก โผล่มาอีกสิ มันมะคุณผู้ชมมันเนาะดูดิ โห พี่เล่นโหดมากบอกเลย อุ้ยตายแล้วตายแล้ว ไม่ต้องสู้แล้วล่ะค่ะ กระโดดหนีอย่างเดียว ไปเลยลูกธนูเจาะเกราะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะ เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับแคทนิสเอเวอร์ดีนนะคะ เจาะมันไปลูกเจาะมันไป อ่ะโอเคค่ะ หนีต่อ ใกล้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ อุ้ยตาย มันใกล้ตายเราก็ใกล้ตาย <laughs> ใกล้ทั้งคู่นะคะ อุ้ยยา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  ใจเย็นๆติด ใจเย็นติด ใจเย็นติด ดูดิ ดีนะไม่มีตัวอื่นมาแจม ถ้ามีมาแจมนี่คือพังมากคุณผู้ชมเราสู้ไม่ไหวอะ โอเคค่ะ ตายยัง อุ้ยกว่าจะตายคุณผู้ชมขา แต่บอกเลยว่ามันมากแล้วกินพลังงานดิฉันมากเนี่ย เออจะเป็นลมมากเลยค่ะ เฮ้ยเธอเอ้ย อีหนอนดิน เก็บของเลย เก็บของเลย กว่าจะตายกว่าจะล้มนะคะ ยากเย็นแสนสาหัสมาก แต่อย่างน้อยเราก็ปราบได้สำเร็จเนาะคุณผู้ชมขา ได้เห็นการต่อสู้ที่แบบ มันๆนะวันนี้เออ
Not too much already.
โอเคค่ะคุณผู้ชม นั้นสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกด Like Share และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ